ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์คอมแพคที่หลายคนตั้งตารอคอยที่สุดของปี นั่นก็คือ Honda Civic รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ชื่อ Civic นั้นถือเป็นตำนานในโลกยานยนต์มาโดยตลอด แอลมันก็ยังคงพัฒนาและก้าวหน้าในทุกๆเจเนอเรชัน Civic เป็นรถที่สามารถผสมผสานสไตล์ความสปอร์ตประสิทธิภาพความประหยัดและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว จนกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผู้ขับขี่ทั่วโลกชื่นชอบเสมอมา และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Honda ได้ปรับสูตรความสำเร็จนี้ให้ดียิ่งขึ้น ทั้งในด้านการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ห้องโดยสารที่ล้ำสมัยและหรูหรายิ่งกว่าเดิม เครื่องยนต์ที่ตอบสนองได้หลากหลาย รวมถึงโครงสร้างราคาที่ตั้งเป้าให้เข้าถึงได้กับผู้ใช้หลายกลุ่ม วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันทุกมิติ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกห้องโดยสารเทคโนโลยีความปลอดภัยสมรรถนะเครื่องยนต์และราคาค่าตัวว่าเจ้า Civic สองพันยี่สิบหก คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เมื่อคุณได้เห็น Civic สองพันยี่สิบหก เป็นครั้งแรกจะรู้ได้ทันทีว่า Honda หันมาใช้เส้นสายที่เฉียบคมและสปอร์ตมากขึ้น Civic นั้นโดดเด่นเสมอเรื่องดีไซน์ที่ดูทันสมัยและเป็นหนุ่มสาว แต่ครั้งนี้ Honda ยกระดับให้ดูพรีเมียมขึ้นไปอีก ด้านหน้ารถมาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางที่เชื่อมเข้ากับกระจังหน้าทรงกว้าง ให้ความรู้สึกแนวนอนและดูมั่นคงมากขึ้น กันชนหน้ามีเส้นสายที่เรียบแต่ดูดุดัน พร้อมช่องดักลมที่ช่วยทั้งเรื่องความสวยงามและการระบายความร้อน รุ่นต่างๆ จะมีความแตกต่างเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการใช้โครเมียมการตกแต่งสีดำเงา หรือชุดแต่งที่ดุดันขึ้นสำหรับรุ่นสปอร์ตและสิ มองจากด้านข้าง Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงสัดส่วนตัวถังที่เพรียวลมแบบคูเป้ หลังคาลาดเอียงอย่างนุ่มนวลสู่ด้านท้าย เพิ่มความสปอร์ตและช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ ซุ้มล้อถูกออกแบบให้มีมิติชัดเจน ดูแข็งแรงและมั่นคงล้อมีให้เลือกตั้งแต่ สิบหก นิ้วในรุ่นเริ่มต้นไปจนถึง สิบเก้า นิ้วในรุ่นสปอร์ตเส้นสายตัวถังด้านข้างคมชัดสะท้อนแสงสวยงามและช่วยลดแรงต้านลม มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างติดตั้งไฟเลี้ยวเลดมาเป็นมาตรฐาน ส่วนท้ายของ Civic สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวบางวางในแนวนอนเชื่อมไปกับฝากระโปรงท้าย ช่วยขับเส้นสายให้ตัวรถดูกว้างและมั่นคง ฝากระโปรงมีสปอยเลอร์เล็กๆ ในตัวเพิ่มอารมณ์สปอร์ตรุ่นที่เน้นสมรรถนะจะได้ท่อไอเสียคู่ ดิฟฟิวเซอร์ด้านล่าง และชิ้นส่วนตกแต่งสีเข้ม Civic รุ่นใหม่นี้จึงกลายเป็นรถที่ดูดีจากทุกมุมมอง เปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่าห้องโดยสารของ Civic สองพันยี่สิบหก ยกระดับความหรูหราเกินคาดสำหรับรถคอมแพค การออกแบบแผงแดชบอร์ดมาในแนวเส้นขวางที่สะอาดตา โปร่งโล่งและช่วยให้ผู้ขับขี่มีทัศนวิสัยที่ดี จุดเด่นคือดีไซน์ตะแกรงรังผึ้งที่ซ่อนช่องแอร์ไว้อย่างแนบเนียน เพิ่มทั้งความสวยและความทันสมัย วัสดุภายในใช้พลาสติกคุณภาพสูง พื้นผิวสัมผัสนุ่ม และในรุ่นท็อปยังมีการหุ้มหนัง เพิ่มความพรีเมียมเข้าไปอีก ตำแหน่งคนขับถูกปรับให้มีสรีระที่เหมาะสมมากขึ้น พวงมาลัยทรงกระทัดรัดพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ อย่างสะดวกหลังพวงมาลัยรุ่นส่วนใหญ่จะได้จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้กราฟิกคมชัดและปรับแต่งข้อมูลได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วการใช้น้ำมัน หรือระบบช่วยขับในกลางแดชบอร์ดติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ตั้งแต่ เจ็ด นิ้วในรุ่นล่างไปจนถึง สิบจุดสอง นิ้วในรุ่นสูงสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทางในตัวการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ และการเชื่อมต่อบลูทูธ Honda ออกแบบ ยู ไอ ให้ใช้งานง่ายตอบสนองไวลดความหงุดหงิดเวลาใช้งานขณะขับรถ คอนโซลกลางติดตั้งแท่นชาร์จไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งและที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของตรงที่วางแขนและตามประตูมีมาให้อย่างครบครัน ระบบแอร์ยังคงใช้ปุ่มกดและปุ่มหมุนจริง ซึ่งหลายคนชื่นชอบเพราะใช้งานง่ายยกว่าการควบคุมผ่านจอสัมผัส Civic รุ่นนี้จึงผสมผสานเทคโนโลยีใหม่เข้ากับความสะดวกดั้งเดิมได้อย่างลงตัว เบาะนั่งด้านหน้ามีความหนานุ่มและ support ดี เหมาะทั้งการขับระยะใกล้และเดินทางไกล รุ่นสูงสูงมีทั้งระบบปรับไฟฟ้าระบบทำความร้อนและระบายอากาศรวมถึงหน่วยความจำตำแหน่งเบาะหลังให้พื้นที่กว้างเพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ มีที่วางแขนพับลงได้และพนักพิงสามารถพับเพื่อขยายพื้นที่เก็บของท้ายรถ พื้นที่เก็บสัมภาระเดิมก็ถือว่าใหญ่เกินมาตรฐานแล้ว การเก็บเสียงในรุ่นนี้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า เสียงลมและเสียงถนนลดลง ทำให้การโดยสารเงียบและสบายมากขึ้น ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ล่าสุดมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลนระบบอ่านป้ายจราจรระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบเตือนจุดอับสายตารุ่นสูงกว่านี้ยังเสริมกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์จอดรถและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ให้ความอุ่นใจทั้งขับในเมืองและทางไกล มาถึงเรื่องสมรรถนะ Honda มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบสำหรับ Civic สองพันยี่สิบหก เพื่อรองรับผู้ใช้ที่หลากหลายรุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ฟุตจับคู่เกียร์ ซี วี ที เน้นการขับที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับผู้ที่ใช้ในเมืองและเดินทางไกล ถัดมาคือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปอนด์ฟุต เครื่องนี้ตอบสนองไวกว่าขับสนุกขึ้นโดยยังคงความประหยัด สามารถเลือกเกียร์ ซี วี ที หรือเกียร์ธรรมดา หก จังหวะในบางรุ่นสำหรับคนรักการขับขี่เกียร์ธรรมดาของ Honda ยังคงความแม่นยำและสนุกเหมือนเดิม ในสายสมรรถนะ Civic สี่ จะให้พลังที่แรงกว่าพร้อมช่วงล่างสปอร์ตและการปรับจูนพิเศษเพื่อการขับที่เร้าใจ ส่วนรุ่นท็อป Civic Type R ยังคงเป็นตำนานของ Hot Hatch มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สามร้อยสิบห้า แรงม้าเกียร์ธรรมดา หก จังหวะเพียงอย่างเดียวระบบเบรก Brembo และช่วงล่างที่ปรับมาเพื่อสนามแข่งโดยเฉพาะ แต่ยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่นไหน Civic สองพันยี่สิบหก ขับได้มั่นคงสนุกและมีสมดุลระหว่างความสบายกับความสปอร์ต พวงมาลัยคมและให้น้ำหนักพอดีช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีแต่ยังคงเกาะโค้งอย่างมั่นใจ Civic Generation ใหม่นี้จึงยังคงจิตวิญญาณ สนุกในการขับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda ด้านความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทำได้ประมาณ สามสิบเอ็ด ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ สี่สิบ ไมล์ต่อแกลลอนบนทางด่วนส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบให้ตัวเลขใกล้เคียงคือราวเศษ สามสิบ ส่วน สามสิบแปด ไมล์ต่อแกลลอน แม้แต่รุ่นสี่ก็ยังถือว่าประหยัดสำหรับสมรรถนะที่ได้ สำหรับราคาจำหน่าย Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ รุ่นเริ่มต้น แอล เอ็กซ์ เปิดที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ รุ่นกลางอย่างสปอร์ตและ X อยู่ระหว่าง สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ รุ่นท็อปทัวริงราว สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ได้เบาะหนังจอใหญ่ระบบเสียงระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีครบรุ่น Civic สี่ อยู่ในช่วง สามหมื่น ต้นๆ ขณะที่ Type R เริ่มต้นราว สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะระดับนี้ โดยสรุป Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงพิสูจน์ว่ามันคือหนึ่งในรถยนต์คอมแพคที่ดีที่สุดในโลก มันสามารถผสมผสานดีไซน์ที่ล้ำสมัย ห้องโดยสารที่พรีเมียมเทคโนโลยีครบครันสมรรถนะที่หลากหลาย และราคาที่เข้าถึงได้ไม่ว่าคุณจะมองหารถใช้งานประจำวัน รถครอบครัวที่สะดวกสบาย หรือรถแรงที่วิ่งลงสนามได้ Civic รุ่นใหม่นี้มีคำตอบให้ทุกแบบ Honda ไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ทำให้ Civic เป็นที่รัก แต่กลับยกระดับให้ดีขึ้นไปอีกขั้น นี่คือการรีวิวเชิงลึกของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก ตั้งแต่ดีไซน์ภายในสมรรถนะไปจนถึงราคาหากคุณกำลังมองหารถคอมแพคใหม่ Civic รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์อันดับแรกๆของคุณอย่างแน่นอนขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Civic ใหม่จะเลือกรุ่นพื้นฐานรุ่นเทอร์โบสมดุลหรือรุ่นแรงอย่าง Type R ก็มาพูดคุยกันได้แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปครับ ขับขี่ปลอดภัยและรอติดตามรถใหม่ๆได้ที่นี่เสมอ